ดีครับละครนะฮะก็ยังมีปาฏิหาริย์ให้ชมเยอะครับในละคร
ค่ะ ใช่ค่ะคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าในละครเนี่ยกำลังเข้มข้นเลย
ใช่ครับผม
ใช่
เมื่อวานนี้พี่โบ๊ทก็ดูตาไม่กระพริบเลยนะ ตอนที่อยู่ต๊อกสุภกรพูดใหญ่เลยเฮ้ยทำไมถึงแบบไม่ให้ผมไปเล่นบทอะไรอย่างนี้บ้าง มิวได้แบบโอ้โลมประโลม
แหมเอาอารมณ์ตัวเองมาใส่ผมเมื่อวานเขาดูใหญ่ชุดคนป่าชุดคนป่า
ชุดคุณ
อ๋ออยากใส่ชุดนั้น
ชุดคนป่าชุดคนป่าแล้วมิวใส่ชุดขาวแล้วชุดเขาดูให้ทีวีมันเบลอเปล่าวะ
อยากใส่ชุดนั้นใช่ไหม
แหมเมื่อวานนี่โหอยากเป็นต๊อกสุภกร
คืออยากใส่ชุดคนป่าว่างั้น
ป่ามันไม่ใส่เสื้อเลยต๊อกสุภกรอ่ะแต่ดีมากสนุกมากเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับไม้ครับ
ครับ
ก็อยู่ในป่ากับทั้งเรื่องนะฮะแต่ว่า ต้องบอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยจะมีสัตว์ประหลาดมีสิ่งมหัศจรรย์ให้ชมเยอะแยะเลยครับผม
ครับคึกคืนมาก
เมื่อวานพี่ก็เห็นหลายตัวนกพิราบอีกนะเมื่อวาน
มันมหัศจรรย์ตรงไหน
ใจเย็นๆครับผม
ประหลาดมากเลยนะนกพิราบ
เธอ สัตว์ประหลาดมาถึงนี่เลย
นี่ก็เจ้าแม่ละครเนี่ยนะจากเงือกอะไรมาจนกระทั่งมาเป็นปฏิหารรักสุขฟ้าเนี่ยนะครับครับผม
ใช่ค่ะก็เป็นละครแฟนตาซีตลอดเลย
ค่ะ
ชอบไหมชอบไหมครับ
ชอบค่ะสนุกแล้วก็แบบได้จินตนาการเยอะดีค่ะ
แต่เรื่องนี้เดินไปไหนมาไหนนี่คนก็รู้จักกัน นะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆใครที่ชอบเรื่องนี้ขอเสียงเป็นกำลังใจให้ไม้มิวหน่อยครับเนี่ย ฝากปฏิหารรักข้ามขอบฟ้าหน่อยครับ
ก็ฝากละครปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้าด้วยนะคะอย่างที่บอกค่ะตอนนี้กำลังสนุกเข้มข้นเลยแล้วก็ ตอนต่อๆไปเนี่ยก็จะมี ความจิ้นจิกหมอนของพวกเราสองคนอีกงั้นก็ฝากติดตามด้วยค่ะกับปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้าค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
จ้า
ครับขอบคุณมากครับมิวนะครับแล้วก็ไม้นะครับมาทาง
เสียงปรบมือด้วยครับ
มาถึงละครเรื่อง
ฝั่งนี้